Coffee Plus กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสม มีฐานการผลิตที่ประเทศมาเลเซีย บริษัทได้เริ่มนำเข้าผลิตภัณฑ์กาแฟโสม ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้เราจะพามาชมกันที่พลอต3บริษัทของเราให้ความสำคัญในเรื่องมาตรฐาน สุขอนามัย และความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก ในทุกกระบวนการผลิตสินค้า ห้องปฏิบัติการมีความสะอาดปลอดภัย ถูกสุขอนามัย เราพิถีพิถันในทุกกระบวนการผลิต พื้นทางเดินได้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ผนังกับพื้นทางเดินเชื่อมต่อกันโดยไม่กักเก็บฝุ่น มั่นใจได้เลยว่า สินค้าทุกชิ้นสะอาดและปลอดภัย Coffee Plus กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมโสม กระบวนการผลิตถูกแบ่งโซนออกในแต่ละชั้น ชั้น 4 ห้องเทวัตถุดิบ ชั้น 3 ห้องผสมวัตถุดิบ และชั้น 2 ห้องบรรจุสินค้า ชั้น 4 เริ่มกันที่ห้องเก็บวัตถุดิบ วัตถุดิบในห้องนี้จะถูกส่งออกไปยังห้องเทวัตถุดิบ และห้องถัดมาคือห้องเทวัตถุดิบ เราจะนำวัตถุดิบมาเทผ่านท่อลำเลียงเพื่อนำไปผสมส่วนผสมต่างๆ ได้แก่ น้ำตาล ผงโสมสกัด ครีม และกาแฟ วัตถุดิบทั้งหมดจะถูกลำเลียงผ่านท่อ และส่งต่อไปยังชั้นต่อไป ชั้น 3 ห้องแบ่งวัตถุดิบอัตโนมัติ เราจะใช้ระบบเติมวัตถุดิบจากเครื่องจักรอัตโนมัติที่มีคุณภาพ ตามสูตรที่ได้ระบุไว้ โดยวัตถุดิบทั้งหมดจะถูกส่งผ่านมาจากชั้น 4 เริ่มต้นจากการนำถังผสมเข้าไปยังเครื่องบรรจุส่วนผสมอัตโนมัติ วัตถุดิบจะถูกเติมใส่ถังผสมตามลำดับ โดยผ่านการควบคุมอัตราส่วนของวัตถุดิบ หลังจากใส่วัตถุดิบครบทุกชนิดแล้ว เราจะนำถังส่วนผสมมาทำความสะอาดก่อนส่งไปขั้นตอนต่อไป ห้องผสมวัตถุดิบ เราจะทำการผสมวัตถุดิบด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย แม่นยำได้มาตรฐาน และทำการส่งไปชั้นถัดไปผ่านท่อลำเลียง ห้องบรรจุสินค้านำวัตถุดิบที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรจุสินค้าใส่ซอง โดยผ่านท่อลำเลียงจากชั้น 3 แล้วใช้เครื่องจักรบรรจุลงซองสินค้า แพ็คลงห่อบรรจุสินค้า พร้อมทั้งชั่งน้ำหนักให้ได้มาตรฐาน และทำการซีลปิดปากถุง เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและมีมาตรฐาน มีการสุ่มตรวจสอบจากห้องแลบและทีมวิจัย มั่นใจก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างแน่นอน Coffee Plus White Coffee สูตรน้ำตาลน้อย ห้องเทวัตถุดิบ นำวัตถุดิบเทใส่ถังผสม หลังจากใส่วัตถุดิบครบทุกชนิดแล้ว ทำการปิดฝา แล้วทำความสะอาด ก่อนส่งไปขั้นตอนต่อไป นำวัตถุดิบไปผสม โดยใช้เครื่องผสมอัตโนมัติ ห้องบรรจุสินค้า นำวัตถุดิบที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรจุสินค้าใส่ซอง แพ็คลงห่อบรรจุสินค้า และซีลปิดปากถุง Coffee Plus กาแฟปรุงสำเร็จ ชนิดผงผสมโสมและคอลลาเจน นำวัตถุดิบเทใส่ถังผสม ทำการปิดฝา แล้วทำความสะอาด ก่อนส่งไปขั้นตอนต่อไป นำวัตถุดิบไปผสม โดยใช้เครื่องผสมอัตโนมัติ ห้องบรรจุสินค้า นำวัตถุดิบที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรจุสินค้าใส่ซอง แพ็คลงห่อบรรจุสินค้า และซีลปิดปากถุง เมื่อสินค้าถูกบรรจุเรียบร้อยแล้ว และผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน ขั้นตอนต่อไปคือการนำมาบรรจุใส่ลังสินค้า เพื่อเตรียมส่งไปยังคลังสินค้า โดยมีจำนวนการผลิตมากถึง 1,500 ลังต่อวัน